มาแล้ว 3 ปีผ่านไป มาแล้ว ส้มเมืองฝาง นี่ ส้มเมืองฝางกำลังออกดอก เหลืออยู่ต้นเดียว ไม่รู้หายไปไหนหมด ปลูกในสวนกล้วยตรงนี้นะครับ มืดๆหน่อย ข้างบนฝนจะตก ปลูกในสวนกล้วย มันนะครับ แล้วก็ลำไยอยู่ประมาณ โซนนี้ก็ประมาณ 100 กว่าต้นนะครับ ลำไยก็เล็กๆอยู่นะครับ ต้นกล้วยนี่ก็เอาไปเป็นร่มเงาของลำไยของเงาะอะไรพวกนี้ครับ เงาะก็ผสมกันไปตรงนี้นะครับ ต้นกล้วยก็เยอะแยะหมดเลย 300-400 กอนะครับ นี่กระต๊อบเราอยู่ตรงนี้ มันก็ขึ้นมาประมาณ 2 ฟุตนะครับ ให้ชมบรรยากาศในสวนกล้วย ในสวนลำไย กล้วยก็เยอะแยะไปหมดเลยใช่ไหม โอ้โห ลำไยก็โตแล้วพอสมควรครับ อันนี้ตอนแรก เขาเรียกอะไรนะ แอปเปิลพื้นเมืองหรือเปล่า บรรยากาศในสวนจะเป็นแบบนี้นะครับ ได้น้ำไปอาทิตย์หนึ่งขึ้นมาแล้ว ไอ้ตะไคร้ของเรานะครับ ปลูกไว้เป็นกันทรายถล่มนะครับ เนี่ย ตรงนี้มันเป็นดินทรายนะครับ ก็ปลูกไว้ตรงกลัวมันถล่มไปหากระต๊อบ ก็ปลูกกันๆไว้ก็ได้ผลดีนะครับ ลำไยก็กำลังจะออกนิดๆหน่อยๆ วันนี้คนบ้านป่าขออนุญาตนำเสนอเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ